สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของเอื้อยหลาเนาะค่ะเอื้อยหลาให้มามื้อนี้เอื้อยหลาเราบอกว่ารูด3เนาะจ้ะ3597เนาะจ้ะแล้วก็เพิ่นบอกว่า37 39 597เน้นๆคือ35กับ97เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของเอื้อยหลาเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางเอื้อยหลาก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์สมัยเนาะค่ะหายไปโดนพี่น้องจ๋าแนวทางของอาจารย์สมัยเนาะค่ะหายไปโดนเพิ่นกลับมาเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เลขเด่นอยู่ที่067เนาะจ้ะเพิ่นจับให้06 16 106อย่าว่ากันเด้อถ้าบ่มาว่าซั่นอันนี้คือแนวทางของอาจารย์สมัยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักแนวทางอาจารย์สมัยก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เลขไหล ลูกสายน้ำเนาะค่ะเลขไหลมื้อนี้เด่นอยู่ที่7และ9เนาะจ้ะ73 93 74 94 75และ95อันนี้คือแนวทาง เลขไหลตำราววันที่31พฤษภาคมว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าแนวทางของหนุ่มลำชีว่าซั่นจ้ะพี่น้องหนุ่มลำชีเลาให้มาเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า เด่นอยู่ที่9ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เด่นอยู่ที่9 93 94 95 96 97และ98เน้นๆคือ96 4 96เนาะจ้ะชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะค่ะจากแนวทางหนุ่มลำชีเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนใบ้หวยว่าซั่นพี่น้องจ้ะคนใบ้หวยให้มาแล้วบอกว่าแนวนี้ล่ะ เพิ่นบอกว่าวิ่งรูดอยู่ที่2ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเน้นๆอยู่ที่21และ29 4ตัวอยู่ที่5921ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จากแนวทางคนใบ้หวยว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ เอาไปทำดูดิ อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มเมืองราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะหนุ่มเมืองราชว่าซั่นจ้ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มางวดที่แล้วเพิ่นเข้า68เนาะจ้ะ งวดนี้เด่นอยู่ที่4และ5 54 55 56 57 58และ59ถ้า4มา44 45 46 47 48และ49ชุดวินเอาไปแคปหน้าจอเลยจ้ะอันนี้สูตรเก่า หลุด2งวดมาเดินต่อว่าสั่นพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องว่าสิเดินดีบ่หนุ่มเมืองราชตำลาวเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางตำลาวใบขาวเนาะจ้ะ วิ่งรูดอยู่ที่3และ6 6 3 6 7 9 5 5 8เนาะจ้ะ เน้นๆคือ65เนาะพี่น้องเนาะ635 056และ518วันที่31ถึงมือเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือตำเล่าของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเกือบลืมแล้วพี่น้องเกือบลืมแนวทางอาจารย์เสน่ห์มาให้พี่น้องเนาะงวดที่แล้วมาครบทั้ง3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างเนาะพี่น้อง จากแนวทางอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะมื้อนี้มาเบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นมีอยู่ที่เพิ่นเน้น4เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า5 7 6 4 1 2 3พี่น้องมีตัวยืนบ่พี่น้องมีตัวยืนเอาไปจวดได้เลยเนาะค่ะเนาะจากแนวทางตำลาวอาจารย์เสน่ห์แต่ว่าตารางเลขตารางตำไทยอาจารย์เสน่ห์ยายไพ่บ่เห็นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า ตำลาวคือบ่ทัดไปละ เพิ่นบอกว่าอันนี้คือแนวทางของอาจารย์ เศรษฐวุฒิเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า7025 2ตัวอยู่ที่25 54 29และ70มากระจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์อาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่ามื้อนี้รูด2เนาะพี่น้องเนาะ24 25 26 27และ28 3ตัวอยู่ที่726เนาะพี่น้องจากแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้องเนาะ2ตัวล่างตำลาวมื้อนี้เน้นอยู่ที่4กับ0เนาะจ้ะ40และ70ผู้ใดมักเลขวิ่งก็เอาไปวิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ตำลาวแนวทางเทิงแต่ว่าเป็นแนวสร้างสายวิทยากรตำรวจคือกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่3และ7เน้นๆก็คือ73กับ83มากระจวดนำเพิ่นโลดเด้อว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวิษณุเนาะค่ะเนาะ เอ้าอันนี้ตำไทยแอดวิษณุบ่พี่น้อง แคปหน้าจอเลยผู้ใดอยากได้ตำไทยขอโทษขออภัยหลายๆอันนี้คือแนวทางตำไทยเด้อพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางของแอดเลนโบเนาะค่ะแอดเลนโบเราให้มาเนาะจ้าเราบอกว่าเมื่อวันที่30 31/5/66เนาะจ้าเด่นอยู่ที่04 14 23 24 25และ26จากแนวทางตำลาวแอดเลนโบเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมารีแอดมารีงวดที่แล้วเขาบ่พี่น้องแอดมารีบ่เข้าเนาะจ้ามาเบิ่งมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องแนวทางของแอดมารีเนาะจ้ะวันที่ 30/5 ทับป้าทับ67พุ่นเด้อพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่7ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า3ตัว4 470 870 874 2ตัวอยู่ที่70 74และ78อันนี้คือแนวทางตำลาวแอดมารีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นน่าจะลงวันที่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนไสยภูมิว่าซั่นพี่น้อง78 73 75 68 63 65 66 97และ98อันนี้คือแนวทางหวยชัยภูมิว่าซั่นพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่ารวยล้นฟ้างวดที่แล้วรวยล้นฟ้าเข้า68เนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า โอ้ย สัตว์บ่พี่น้องสัตว์บ่742 496 762และ497 2ตัวอยู่ที่27 29 42 49 62 64 74 6 64 74 76 96และ97เนาะจ้ะ จวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหมีเนาะค่ะแอดหมีมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะแอดหมีบอกว่าฟัน6เน้นๆว่าซั่นพี่น้องจ้าชุดเน้นอยู่ที่64 66 69 49 496เนาะค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ จวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ทำไมมันทำไม่ได้ ทำไมมันทำไม่ได้
ไปซื้อกับข้าวมาสู่กิน
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เราให้มาเนาะพี่น้องเราบอกว่ามื้อนี้เราฟัน8ได้พี่น้อง มื้อนี้เราฟัน8เนาะจ้ะ เราให้มาเราบอกว่า82 82 84เนาะพี่น้องเนาะ82 84 248แนวทางของบักหำน้อยว่าซั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้คันมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเบิ่งบักหำน้อยแล้วมาเบิ่งแอดรัชนกเนาะค่ะแอดรัชนก
โอ้มีรายการกินเบียร์
แอดรัชนกเราให้มาเราบอกว่าข้างล่างรูด0ค่ะ70และ50ข้างบนเด่น8และ5 085 087 2ตัวอยู่ที่85และ87ว่าสั่นพี่น้องแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักแนวทางต่ำเล่าแอดรัชนกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมมอนชิโร่เนาะค่ะเด่นอยู่ที่6และ7เนาะงวดที่แล้วเพิ่นเด่น5ก็4มาหาเนาะจ้าพี่น้องออก3 5งวดนี้เด่นอยู่ที่6และ7เน้นๆคือ078 278เม็ดเดียว78ค่ะพี่น้องข้างล่าง90และ92ผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์สมมอนชิโร่ก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า จับปูนางวดที่แล้วมาทั้ง35และ86เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาเบิ่งว่าเพิ่นสิเข้าบ่เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า25 26 27 35 36 37 45 46และ47ว่าซั่นพี่น้องอ่ะมากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นถามหางวดที่แล้วบ่ได้ลงให้เพิ่นยายเจ้าคือบ่เอาแนวทางแอดมะยมแดงมาว่าซั่นพี่น้องมื้อนี้มาแล้วค่ะบ่ลืมเนาะงวดที่แล้วลืมเนาะจ้าเพิ่นบอกว่ามื้อนี้รูด6เนาะจ้า42 65 64 63 62เนาะจ้ะ3ตัวอยู่ที่065 265และ465 42ข้างล่างพี่น้อง65ข้างเทิงเนาะจากแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะจ้ะไผมากกระจวดน้ำเพิ่นโหลดเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์มงคลเนาะจ้ะเด่นอยู่ที่8และ9ว่าสั้นเว้าง่ายๆพี่น้อง80ฮอด89ตัวเน้นเนาะจ้ะตัวรอง90ถึง99มากระจวดจ้ะพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์มงคลชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แอดคุณชายเนาะค่ะเพิ่นจับคู่ได้04 05 94และ95เด่น4กับ5เด่น4กับ5เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน สำหรับตำไทยแนวทางนี่จะสรุปให้อีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเนาะจ้าอาตำลาไปก่อน4ตัวพี่น้องแคปหน้าจอส่วน3ตัวก็มีผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอไปเลยเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทาง อัน มื้อนี้ยายไพบ่รู้ว่าได้ตำลาวไต้ฟ้ามาบ่เนาะจ้ะคันบ่ได้มาเดี๋ยวหาให้อีกรอบเนาะพี่น้องเนาะอ่านไปอ่านมาแล้วลืมเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะเนาะน้าอ้วนเราบอกว่าเด่นอยู่ที่31และ41 42 30 39และ40เป็นตัวรอง3ตัวอยู่ที่03 031และ041จากแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะ มากระจวดน้ำเพิ่นโลดเด้อพี่น้องจ้า บ่ได้ให้เอาสู่เจ้าเด้อพี่น้อง เจ้ามักแนวทางผู้ใดเจ้าจั่งแคปหน้าจอเอาเด้อจ้า มื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วบ่กดข้ามโฆษณาผู้นั้นถืกตำลาวเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมันอยู่ที่ใจว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นเน้นมาให้ 20 กับ 32 เนาะจ้ะ ตำลาว ชุดเต็มแคปหน้าจอเลย บ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้อง เลขเพิ่นหลายเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่ามันอยู่ที่ใจว่าซั่น เอา คันมักกะจวดนำเพิ่นโลดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางลาวดวงเดือนเนาะค่ะ ลาวดวงเดือนลาวได้บอกว่าฟัน 2 26 27 29 เน้น 20 และ 820 จากแนวทางลาวดวงเดือนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเจ๊บิวคนงามเนาะจ้ะ มื้อนี้เจ๊บิวลาวฟาด 5 51 54 58 และ 59 สามตัวเน้นๆ ก็คือ 350 เม็ดเดียว 50 พี่น้อง มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ช่องยายไพเหลืออีกสองคลิปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอสรุปกับลงอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเฮงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หนุ่มเฮงลาวบอกว่าเด่นอยู่ที่ 9 และ 0 06 50 40 30 70 พี่น้อง เน้นๆ คือ 95 ตัวเดียวนั่นล่ะว่าซั่น อ่ะ มากกะจวดจาดฟาดบึ้มสามตัวแคปหน้าจอเป็นแนวทาง 95 เน้นๆ กับ 50 เนาะพี่น้อง แนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ พี่น้อง เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางคนค้นสูตรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เกือบบ่ฮอดคนค้นสูตรเนาะจ้ะ เลขวินเพิ่นมีอยู่ที่ 79420 มาเบิ่งชุดเต็มสองตัวเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นเนาะจ้ะ 79 74 72 70 94 92 90 42 40 และ 20 พี่น้องจ๋า เด่นรูดวิ่ง คัดเน้นๆ ออกมาอยู่ที่ 7 และ 0 คนค้นสูตรพี่น้อง เอามาให้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แคปหน้าจอ งวดที่แล้วเข้า 35 เนาะพี่น้องเนาะ เข้า 35 งวดนี้เพิ่นจับมาให้พร้อม คนค้นสูตรค่ะพี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทาง ให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า